เอาย่าย่า
ไม่เห็นว่าลูกหมาสบอนี่นะ
มาพ่อแพทย์สิถือกล้องให้นี่
ย่าสบาย เอาย่าดอกมาวัด
ฮะเพิ่นว่าสิค้าเวียกก็ได้
กันกูไปแล้วมึงเป็นแบบนี้นี่
อืม ย่าย่าเล่าให้เถิดย่าเล่า
ฮะ
พอแล้วเถิดพอแล้ว
ย่าเล่าจักเจ้าผากไว้ก็ผากไว้ละ
เจ้านะยาเนาะ อืม
อืม
อย่าดอก
ให้เราอธิบายแหน่
เห็นว่าก็ได้
อย่าเราอยู่คู่อัน
เจ้าหน่อยสิพิษกันในเบาลีเว้ากันหนนะแล้ว
ยามเราถามกันเลย
พอเขาเมื่อแล้วให้แต่เพิ่นค่อยเว้าค่อยจากันหนนะ
กับเพิ่นคอยไอ้เทิดคือบ่ได้เว้าเสียงแข็งที่นี่แต่เจ้าห้ามแต่เรา
ความหมายสั้นๆซื่อๆ บ่ค่อยห้ามแต่เพิ่นย่านเพิ่นผิดกัน
ไอ้เทิดได้อธิบาย
ค่อยห้ามไว้ก่อนซื่อๆอ้ายบ่หึโอ้เรายังบ่สะดวกเว้าได้เบาลีเอ้ยลุกมานั่งเรายังซึมๆอยู่
บ่หับสายไผสิ
แหม่ยังยังบ่สะดวกเว้าปานใด
จะไปตั้งได้หลายพ่อแผนเลยใช่เห็นเจ้าพร้อมเพื่อเจ้าลมดิ
เดี๋ยว เออแม่นบ่
ว่าจะลมดิ
แม่เพื่อเจ้าอ้อยเราถามสุขภาพเราก็ย่านเราจะเราเป็นโรคซึมเศร้าอะนะ
คือผอมลงนะ
พร้อมลงทำอยู่ในท่อเบาลีว่ารถ
ผอมลงผอมลงสีหน้าสีตาเราเบิ่งแก้มเรานะพี่น้องเอ้ยพวก
โวบมาแห้งเนี่ย
โวบลงไป
หรือว่าได้เงินคุดจิล่อเราอืมไปลิ่นกลางคืนบ่
เจ้าไปตอนคืนบ่สบาย
ก็บ่ได้นอนเลย
เราบ่ได้ไป
บ่ได้ไป คืออยากนอนแท้ซะ
เมื่อย
เมื่อยบ่เออเมื่อยจักว่าตั้งท้องถือผ้าตั้งคันมาจากคือผมผอมลง
เราขาดหน้าหมูจัก
จังคัน
เออ
คือเราคือบ่เห็นเก่าใช่
เป็นท้องอะนะ
อ่าท้องบ่
แม่นบ่สบายแต่สิตรวจบ่ข้อยสิซื้อมื้อหน้าข้อยสิซื้อนั้นมาให้
ไปไป
หืม
ตัวเนียวไอ้เถิดนะแบบเอาไปปลูกไปเมืองแล้วก็ไปตรวจเบิ่งดู
ให้ตรวจใหญ่เถิด
คุ้มไม่ได้จับไอ้เทิดแต่ละมื้อ
อืม
ไอ้เถิดเราไปไสเราเฮ็ดหยังล่ะหึ
จากแล้ววิชาก็บ่เห็น
ทั้งคืน
เออบ่เห็น
เอ้า แจ็คจะตินอยู่ใช่เนี่ยจังนั้นน่ะ
จักตัญญาไปฝากไว้เพิ่นป้าแต๋วบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเอาไว้ไสซะ
มีน้ำอ้อยพุ่นละวะ
เอาไปกินน้ำอ้อย
อืมไอ้เทิดเอาไปฝากไว้แล้วเพียวเลย
ผมว่าสิไปฝากไว้ไกลแท้
เราว่าพาขึ้นป้าแต๋ว
เอาเพื่อนพ่อแม่มันอยู่พูน
เออไปฝากไว้ที่น้ำอ้อยแล้วฝากไว้ที่ป้าแต๋วเราบอกกับอ้ายแล้ว
บ่มีคอยในผู้ถามน่ะผู้นั้นเขาพวกนั้นน่ะเขาให้
แล้วก็ผากน้ำคนหักแพงเราแล้วพ่อ
ภาคอยู่หันน่ะ
อืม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 
แพทย์
เขาสิให้เขาจับสมาภาคไว้อยู่หันน่ะมันมันเคยซื้อมา มันมันเคยเอามาอะไรอยู่พุ่นแล้วมันไปผากไว้นะ
ไอ้เทิดได้น้ำแข็งบ่
โอ้ยให้เธอไปซื้อน้ำแข็งมาแล้ว
มันคนบ่อยู่ตลอดไอ้เทิดก็ไปฝากไว้
แม่นจะมันเสียเด้บนใดบนหนึ่งฝากบนที่เขาไว้ใจไว้หั่นไว้ใจได้หั่นละ
เงินคำมันก็อยู่พุ่นแหละอยู่นำแม่มัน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 เคยเซิงฮีนะกูมึงนะ
ฝากไว้
เบิดเท่านั้นแหละ
ให้สิเว้าไปตัวที่ไอ้เถิดเราก็อันนั่นแหละเราก็อย่าให้แล้วไปเว้าไปตัวที่ฮอดพ่อฮอดแม่แล้วก็เราจะให้แหละอย่าเว้า
ในหัวสมองน่ะบ่มีช่างดอก
ให้กันปานใดก็จะว่าฮอดพ่อฮอดแม่กัน
กัน แม่นอย่าไปเว้าพ่อแม่กัน
อืมมันบ่
อยากให้ก็ให้แต่เล่าไอ้เถิดก็ได้ไปเว้าพ่อเว้าแม่
มันบ่ถูกต้องเนาะ
แมนแมนแมน
จะได้ล่ะคือมาตอกใส่บ่ย่านมันบาดบ่สังกะสีนี่ขึ้นไว้มันหามนี่มันบาดเฮ็ดได้ไดนี่เฮ้ยมีหยังไอ้เถิดเราก็ฮักแพงเจ้าหั้นแหล้วฮักแพงกันนั่นแหละคน
เป็นเจ้าเจ้าไปให้วะ
เป็นไปก่อนนะ
อยู่นำกันลึกๆแล้วก็ได้
เจ้าได้สัก
ถ้าค่อยบ่แม่นว่าค่อยเป็นคนดีหรือว่าบ่ดีเด้อไผก็ตามเว้าฮอดพ่อฮอดแม่เว้าทางที่บ่ดีเนี่ยมัน
เจ้าบ่อยากให้วะเจ้าได้ยังไงอ้าว เอ้า
อันที่มันเฮ็ดกับพ่อเมื่อคืนนี้ได้สามรีบ่อะไร
แนวใดก็อดอด อดบ่ได้แล้ว
อันก็ขี้กันฆ่าซื้อเมื่อคืนนี่นะก็ปาดคอทิมไม่ได้มีใครไปเอาเงินค่าหัวนักสิบอกให้
บ่มีไผได้ดอกค่าหัวนะมันเพราะว่าเราบ่ได้เป็นนายครูอาจารย์เนาะ
อืม
เพิ่นกินเป็นเงินบำนาญเลยได้เพิ่นน่ะ
โอ้ยสบายแล้วก็นอนอยู่ห้องเนาะเว้ย
เปิดภาพขึ้นแต่ตอนนี้สาวใบเตรียมลูกมาเอาเงินแล้วพี่น้องเอ้ยนำพอลูกแพทย์
อืม
ขาลงหูมันน่ะก็แซ่เลยผู้งามผู้ดีนะ
ฮะ
ว่าเรื่องจักมีชาวบายว่า
คือบ่แซ่นี่
ไอ้เทิดเอาไปแล้วบ่ไอ้เทิด
ผมได้ฝากไว้อยู่ที่
หรือว่าเห็น
อ่ะมันไปพากมันอยู่มันมันมันเคยเอามาอะไรจะได้เบิ่งเขาจับหมดรถทะเบิ่งค่อยไปนี่อันนี้เขาสิเมื่อบ้านคอยนี่นะ
อืม จะสิเมื่อบ้าน
อืม เราสิเมื่อบ้าน
สบายสิหนีกลับบ้านแล้ว
เราจะกลับบ้าน
ตัวนี้ได้สบายไปที่นี่ครับบ้าอยู่ทำไมเทิดคนหักแพงไอ้เทิด
จะสิกลับไปบ้าน กลับไปจอบบ่ไปเยี่ยมน้องอาเบยบ่หรือว่าจะไดหึในใจคิดอยากไปแบบนั้นบ่
น้ำตาย้อยเห็นหยังอะนะ
ยังไม่อยู่พุ่นบ่
น้อยใจเลยนะ
เราน้อยใจน้อยใจ
ให้
จักน้อยใจเรื่องใดนอนตื่นแล้วมันน้อยใจ
นอน
เอ
ครับ
ตื่นแล้วจะมีความในใจข่อยเว้าอยู่
า
ค่อยสงสัยว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าย้อนเรามีท้องหรือว่าจังใดได้พอแพทย์ได้เบิ่งเด้อเจ้า
น้ำตาย้อย
เราใหาย
ประเทศ
มายั่วเอาไอ้เทิด
อะไรพี่น้อง
หึ
สบายให้เรื่องใดเดี๋ยวนี้
ต้องหยอเมียแน่นี่เอาใจเมียแน่เถิดเลยพี่น้องเลยเนาะ
สบายโชมอย่าคือได้ลูกใหม่ตอนนั้นเนาะ
คืออยู่ท่อ เราคืออยู่
แล้วกิน
แม่น
ท่อเนาะ
ข้าวกินน้ำปกติอยู่บ่ไอ้เถิด
หึ
กินอยู่กลางคืนแล้วไปบ่
บ่บ่เอานะนี่คอยสิสัมภาษณ์เอง
เอาเอาถามมันอยู่บ่บ่
เป็นไรสบาย น้อยใจเรื่องไหนให้เรื่องไหนเดี๋ยวนี้
เราอยากให้ผัวแล้วมาอ่อยเจ้าช่างก็แช่งนะเอาเร็ว
พอแล้วคอยก็อยากรู้จักเหตุผลเนาะ
ใช้ที่เราเทป
พอรู้แพทย์
รถเจ้าดิสิ
อืมมันมาว่าเฮาแล้วบัดนี้ล่ะเงิน
อืม
เงินเบิดเลยได้
น้อยใจน้อยใจพี่น้องเลยเนาะ
เรื่องไหนล่ะ เนาะ
อาจจะมีเรื่องน้อยใจในใจนั่นล่ะ
มันเห็นว่าไปอยู่ฝั่งนั้น
เย็นดีเนาะเถอะ
หนักใจเลยคอย
น้อยใจเห็นเราบ่สบายใจพี่น้องเลยมีความในใจเราจะให้ออกมา ถ้าเราบ่ให้ดอก
น้ำตาไหล
ไปคุดจิรอเบิดคืนบ่คืนนี่สบาย มาละให้บ่ฮะ
คืนวาน คืนวาน
ไผสิกู
คืนก่อน
แล้วมันผู้ไปตัดอ้อยว่านนี่ได้สั่งแล้วมันไปอยู่ไสถามมันดู
จิหลอกกลางคืน
มันไปมือมือวานนี่นะ
จากซ้ำนี่ ยังบ่ได้เศร้าวะ
มันไปอยู่ไสไปนะไปนำเมื่อวานนี่นะ แต่ไปไปเอาได้สะแล้วมาแต่คุณมีเงินจากกี่
โอ้แต่เรื่องแล้วตอนนี้
น้อยใจ น้อยใจเงิน น้อยใจเงินเงินแม่นเรื่องเงิน
มันจะเรียกเงิน อื
อ่า
ม
แต่ละมือมีปัญหากันแต่เรื่องเงิน
เรื่องเงินแต่มื้อนั้นเนี่ย
แม่นแม่น
ให้กันแต่เรื่องเงิน
พี่น้องเอ้ย
ให้และเงินที่เขาเอาให้นะใส่เลยไปใส่หมดเลย
คันเฮาไปแล้วว่าอยากได้เงินแล้วนะคันเฮามาน่ะ
ไปซื้อไปสร้างซะ คือมาเห็น
เออ
ไอ้ที่บ้าไปหาเงินมาเนี่ยได้ไว้ว่าที่กูมือกูเว้นแท้เนาะไปหาเห็ดชังขึ้นนึกว่าไปน่ะ
บ่เราเราน้อยใจนะ
อ้าว
นั่นน่ะ
แล้วว่าไปขุดกิโลไปเห็นเงินกิโลแล้วก็ไปขุดไปเห็นว่าสิบ่ได้
พี่น้องเอ้ย น้อยใจบ่เห็นเงินนำผัว
อืม
อ่าที่ความหมายเว้านี่
ความหมายแล้วเนาะ
อ่า
อืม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 
หากกูอยู่เอาผู้อาบไว้นะผู้อยู่เอาเงินมันนะผู้ขายให้มันมานะขนาดก็ประหยัดบาปประหยัดเวรมันสู้มันมันมาตีลูกตีเมียเนาะประหยัดบาปประหยัดเวรเนาะ
บ่หนาสบายค่อยอยากฮู้เรื่องจักนี่นะ เจ้าเว้าช่วงเดชบ่ได้ได้ตัวนี้
ถามมันเองมันไม่ได้บอกคอย อยู่ในเรือนสแตลจะถามบ่
ฮะ หากเจ้า
มันว่าอยู่เรือนสแตลนะมันใส่ขี้หมูนะจะได้พวกนั้นนี่จังจับหัวคานเอามันนะ
เจ้าก็จะเว้ากับลาวว่าเอาไปพุ่นไปพี่แหละ
มันดีมองไหนนะ
เราเว้าเอาภาคไว้ผัดว่าเอาไปหินน้ำอ้อยเว้าช่วงเดช
มันพากอยู่ไสไปเอาไปถามไปแต่เขาว่าฮู้จะบอกนั่นจะบอก
เขาได้สิบอกมึงมึงน่ะคนดีเนาะ
เออพี่น้องเอ้ย อ่า
มองไรเลยมึงพากไว้นะคือสแตลบอกกูสิขวดมึงเมิดกูสิชอบมึงเมิดเขามาให้ดอก
เอาเอาบ่เป็นหยังสบายเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายสิไปถามมันดอกอ้ายสิไปสืบเบิ่ง
บ่สืบแล้วไอ้เทิดว่าภาคแล้วก็ภาคแล้ว
แม่น ภาคแล้วบ่เว้าให้เราสบายใจหั้นนะบ่บอสอ่า
อืม
เนาะบ่จอย
เพราะว่าอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไอ้เทิดเราบ่ได้อันนั้นดอกเพราะว่ามันเป็นของเราเรารักษาเอาอยู่ดอกของแต่เจ้าสองคนนี่แหละไว้ตัดข้าวตัดน้ำเครื่องทำมาหากินเฮ้ยให้ฮู้อยู่ว่าเจ้าน้อยใจเนาะพี่น้องเอ้ยว่าเจ้าให้จับกล้องให้แหน่หน่อยหนึง
เขาบอก
คือของหมูคืออยากใส่
หึ
เราเอาแต่เงิน
โอ
ของเพิ่นคือบายใส่นะรับตีไปช้างเมิด
้
เอาไปผากไว้ กูจะเอาไปผากไว้แก้วตีกูมึงไม่ต้องขี้นะก็ซื้อให้กูมึงขี้หาตายยังไปใส่ย่างเอาตี
เอ้าก็มึงทิ่มแล้วแต่อยู่บ้านน้อยผมก็ไปแปลงเอามาหา
แต่เขาว่าแล้วเทียงกูลงไปนะยังกูยังมึงตายเขารออยู่อันอยู่แล้ว
ฮ่า
บ่
ไปเทียง
เกิด
ใจเย็นๆบ่เอาบ่เอา
ไม่ได้ เนี่ยตัวเองเว่าไปถือหอมเลยเว่าไปทั่วที่
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่นะครับ
เอาเงินให้สบายดิ
แต่ก็ไปไปไปของกูนะคือมึงมาไปสะ
มีความน้อยใจ มีความน้อยใจ ผัวเอาย่าย่า
มึงเห็นว่าลูกหมาสบอนี่นะ
มาพ่อแพทย์สิถือกล้องให้นี่
ย่าสบาย เอาย่าดอกมาวัด
ฮะเป็นว่าสิค้าเวียกก็ได้
กันกูไปแล้วมึงเป็นแบบนี้นี่
อืม ย่าย่าเล่าให้เถิดย่าเล่า
ฮะ
พอแล้วเถิดพอแล้ว
ย่าเล่าจักเจ้าผากไว้ก็ผากไว้ละ
เจ้านะยาเนาะ อืมอย่าดอก
ให้เราอธิบายแหน่
เห็นว่าก็ได้
อย่าเราอยู่คู่อัน
เจ้าหน่อยสิพิษกันในเบาลีเว้ากันหนนะแล้ว
ยามเราถามกันเลย
พอเฮาเมื่อแล้วให้แต่เพิ่นค่อยเว้าค่อยจากันหนนะ
กับเพิ่นคอยไอ้เทิดคือบ่ได้เว้าเสียงแข็งกินนี่ฮะแต่เจ้าห้ามแต่เรา
ความหมายสั้นๆซื่อๆ บ่ค่อยห้ามแต่เพิ่นย่านเพิ่นผิดกัน
ไอ้เทิดได้อธิบาย
ค่อยห้ามไว้ก่อนซื่อๆ
เอาว่าให้เธออธิบายเลยเธอ
แม่นอันจริงๆลึกๆแล้วแต่เพิ่นก็ฮักกันหั้นนะพอเฮารู้อยู่แล้ว
สิ่งใดที่ไอ้เทิดพออธิบายก็อยากให้ระบายพร้อมให้ทีมงานพังน้ำไม่ใบเว้าแต่ไอ้เทิดผู้เดียวไอ้เทิดบ่มี
อืมอืมอืม
ไผสิบ่ได้ยินนะเหมือนบ้านนะ
สิทธิ์อธิบายเลย
เรื่องไหน
ให้เจ้าพังมึงดูมันคือ
เมื่อคืนนี่ก็มันใส่แล้วผ้าแล้วมันใส่แล้วมันไปเชื่องไว้ใส่ไหนเอาผ้าพันหัวกันนะ
พันหัวผู้ใด
พันหัวคือสิบ่ได้ลุกมานั่งแบบนี้ดอก
อืม
แม่นอยู่ถ้าใบเจ้าเป็นจังซี่ก็สิเว้ากับไอ้เทิดร้ายไอ้เทิดก็มีหัวใจคือกันเด้เป็น
มันมีเดียวหัวใจอะไรน้าหมา ตับไตมันน่ะไม่ได้มี
สรุปแล้วยังให้อ้ายเทิดนี่เรื่องใดที่สุดเดี๋ยวนี้นะเว้าให้ค่อยฟังเลยก็ให้ซี่ฟังเบิดดู
นั่นแหละข้อนั่นแหละ
เรื่องพี่ก็ได้สิกินหัวมันอะ
มันบ่มีหนาแบบนะพี่นะก็ข้อยก็จะฮู้แล้วเนาะไอ้เทิดให้เรื่องไหนไอ้เทิดเจ้าพอสิฮู้อยู่บ่ฮะ
เก่งหัวเลย
บางเทื่อเฮาก็ยังบ่ฮู้โตว่าเฮาผิดเรื่องหยังเนาะ
ฮะดิไอ้เทิดบ่ได้ฮู้ความผิดตัว
เออ
แล้วมึงเซิงลูกหมาบ่กูมือนี่นะบ่แล้วมึงเสียเงินจะกีบเลยบ่
เองเลย
อันนี้เราน้อยใจเถิดเลย
บ่หนาชาวบ้านมันต้องมีเหตุผลนะ
เออน้อยใจเราต้องมีเหตุผลพอแพทย์น้อยใจเรื่องใดก็ให้
น้อยใจที่ เรื่องเงินเรื่องเงินข่อยเบิ่งนี่
ให้ละไล่ เรื่องเงินบ่ไอ้ใบ
ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นละเรื่องเงิน
อ้าวให้พ่อแพทย์ปลอบใจเลยคันว่าเรื่องเงินนะ
เออ
แล้วข่อยสิเอาเงินให้เลาเดี๋ยวนี้นะ
นั่นเราจะว่านะปลอบใจเลย
อื ม
พี่น้องเอ้ย
สิเจ้าไปเอาแทนมันสิเกิดมาสิเจ้ามาเซิงฮีกันนะ
เอา
เซิงผู้
มาแล้วเงินได้บ่แม่นเงินได้ข่อยอันนี้กันเนาะ
เอาว่าจะไปให้พ่อแพทย์เอาให้ไอ้เทิดแล้วให้ไอ้เทิดยื่นต่อหน้าเลยดิคันว่าสิพอใจแบบนั้น
เงินผู้ใหญ่ อ่า
เออ
เนาะ
ครับ
มันบอกเกี่ยวมันแม่นเงินพ่อแม่มัน
หยัง
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ยังคือเด้อเงินเอาพ่อแพทย์ที่ไทยพูดมานี่อืม
ทั้งบ่เอาฮอดเงินบาทนี่บ่แม่นเงินไอ้เทิด
เอา อ้ายสิเอาเงินให้แสนหนึ่งไว้ซื้อเด้อ อันนี้ก็เป็นเงินของเอื้อยจูลี่ เพิ่นจะให้เจ้าไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน เก็บไว้นั่นแหละใช้จ่ายหรือว่าเจ้าอยากซื้อหยังก็ซื้อ ซื้อเครื่องใช้ส่วนตัวอีหยังก็ซื้อเด้ออ่าบ่ต้องให้ต้องเครียดกัน เอ้า ถือไว้
เด้สะเอาละเด้สะยอม
เรายังหูจักอยู่ได้พี่น้อง
ยอมเอาเงินแล้วบาท
แม่นเราก็เอาเงินเอาคำเราก็ยังนบยังหยังแต่ว่าเรามีความในใจ
นั่นแหละ
เราน้อยใจเนาะ
หาแหละพี่น้องเอ้ยให้เข้าใจเราอยู่เด้
อืม
ความในใจนะความหยังก็อยากหูจักตัวนั้นได้เดี๋ยวนี้
อพี่น้องเอ้ย หรือว่าความ
ก็ยังเน้นถาม
บ่
น้อยใจ
อยู่นะ
ทีมงาน
พี่น้องเอ้ย
ทีมงานจุมเฮาแหละเวลาชาวใบเว้าบัดให้เราเว้าเวลาไอ้เทิดอยากอธิบายเพิ่นว่าพอละไอ้เทิดเนี่ยนะ มันบ่ยุติธรรม
เอาไปเว้านะแม่บัดนี้นะอ่านอ่านเอาเจ้านะอ่านเอาโลด
ไปแล้ว
อ้าวก็ให้เราอธิบายค่อย
ถ้าว่าก็ยืนยันนี่กันว่าบักเตอร์นี่มันมาตายทรมานนั่นคอยเด้อ
เราเว้าผู้เดียวมันบ่คือได้
แต่คอยไม่ได้อยากคอยไม่ได้อยากให้มันตายทรมานนั่นคอยนี่นะ
แต่ละคนต้องปล่อยให้มีเหตุผลออกมาอธิบาย
แต่ว่าคอยยืนยันนี่แต่ว่าสิเจ้าว่าบักเตอร์นั่นยืนยันโลดกล้องนะ
ของใครของมัน พี่น้อง FC ผู้พังเพิ่นก็สิคิดว่าไอ้เทิดเป็นคนชั่วอีหลี
ไปไพ่ชนะบัดนี้นะก็สิเจ้าเอาบักเตอร์นั่น
เอาที่ไอ้เทิดไปฝากไว้
ไปทายอยู่หน่อยเขาจับเขาสิเจ้าอีก
ห่าน
ถ้าเบิ่ง
ระวังเด้อสิเจ้าเด้อ
บ่เสือเด้อ
ไอ้เทิด
แค่เราทำดีๆ
สาวใบนี่
แต่ก็เฮ็ดดีๆหูอยู่แล้วว่าเป็นโจรคือกันน่ะ
คืนนี้นี่เราอยู่ใช้สาวใบนะ
นี่เลยแหละเดี๋ยวคอยจับเพิ่นแล้วไหว
จำไว้เห็นหยังอะนะ
อืม
เห็นก็ว่าเมียเพิ่นนี่ก็เขาอยากไปก็ว่าให้ไป
แล้วก็ ตาแดงหุ่นๆเนาะ มันจะขามันเฮาไปแล้วพอผ่ามันมีดมันก็เอาแล้ว
เป็นหยังจึงเป็นแบบนั้นสาเหตุนะ
แต่ความมันเฮ็ดนะ
ฮะ
เจ้าจับไว้บ่เถิดคืนนี่
อืม
จับผูกไว้บ่
จับไว้อยู่แล้ว
บ่ได้ผูก โอ้จับมือไว้ซื่อ
มันสิกล้าผูกสบอกเขานั่นแหละผูกหัวมันน่ะ
สาเหตุที่
เห็นเขาเซยไปแรงมือเขาเซยไปแรงมือเฮ็ดไอ้ไอ้น้องกูเซยไปแรงมือ
สาวใบเป็นแบบนี้นะมันเรื่องใดไอ้เทิดคอยจากหูจักเรื่องนี้ให้หูจัก
มึงคิดว่าเขาสิไปได้เบิ้งสบมึงมึงคิดว่าเขามักอะไรสบเงินมึงนะมึงป้อนลายทำไรก็ได้
อ่า
คนก่อนจะเป็นแบบนี้มันต้องมีเรื่องเลย
มึงคิดว่าตำรวจทหารสิมักอะไรวะ มึงทำลายลูกเมียนะไอ้ลูกชายแท้นะ
จากไรสิทำลายมึงเลยมึงทำลายมึงเองฮานมึงตกนรก คุ้มได้เลยมึงนะบ่
มึงถามแบบได้นี่นะมึงถามแบบได้นี่นะ
อ่ากันว่าเลยฮะ
ถามแบบนั้น
ๆอย่าอย่าอย่า
อ่า
ถามแบบได้แบบนี้นะ
อย่าอย่า
แต่แบบนี้เลยนี่
เออ
อ่า
โอ้ย
บ่ให้คอยจับไว้ใช่ได้สาให้เจ้าอะฮะ
เออไอ้เถิดเอาเอาเชิงไว้โอ้
สบาย ไอ้เทิดเมื่อเมียเจ้ากลับไปแตะต้องสิ่งที่ห่วงห้ามอีกแล้วก็
หึ
อาการแบบนี้
เออ
อึ้งเลยบ่าวจ่อย
อึ้งเลยอึ้งเลย
มึงถามแบบแบบกวนตีนแหละนะ
น่ะ
อย่างนี้เนาะ
ตายห้องปั๊ม
กูจะกินมึงอันเต้
ราคาทองขึ้นอีกแล้ว 44 ล้านต่อบาท
อ่าต่อ
มันขึ้นตลอด เอาชื่อไว้อยู่
อ่า จักบาทนะ
แสนกีบซื้อไว้นะจักได้
สิขายได้จักแสนได้บาท
มันก็ขึ้นอยู่ได้อยู่แล้วร้อยสองร้อยกีบเลยแล้วกำไรกัน
เซ็นบักใหญ่แสนกีบก็ได้พอรีบไปซื้อพี่น้องเอ้ยซื้อทองก็ได้
อ่าต่อ
บอลิ
บอกนี่สิลง
คันบ่คุบบ่จับไว้มันบ่ยอดข้าวต้มผมบ่
คืนนี้น่ะตีกันอีกบ่เดี๋ยวนี้
หึบ่ได้ตี
ไอ้เธอจับใบซื้อๆวะ
ก็ย้อนว่าเว้าหั่นแบบนี้แหละเว้าให้หมู่แหละเว้าให้เขาจังซั่นจังซี่แหละ
ใหญ่แล้ว
อ่า
ต้องมีเหตุผล
แล้วมึงไปซื้อมึงซักซะบอกอยู่พ้นลูกเมียมึงน่ะ
สบายบ่
แล้วมันดีนะไซจ้ะ
อันนี้นะมันต่างคนต่าง
มันบ่แม่นแนวมันดีเนาะเว้าผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหันเห็นนี่ก็เว้าเรื่องของเขาสิไปเว้ามาหยัง
ว้าวไปซัก ผู้ใดเลยมาเลยมึงไปซักสะพุ่นน่ะเขาไม่ให้มึงตี
บ้านเพิ่น ได้เงินเดือนอยู่
ไม่ให้กูเอาน่ะมึงไปเฮ็ดหยังมึงไปไว้อยู่พุ่นน่ะพอพอมึงเอาเมียหมู่น่ะ
อืม พี่น้องเอ้ยไอ้เทิด
แล้วมึงไปกวนตีนเนี่ยอยู่พุ่นซะ
ไอ้เทิดเราเราบ่อยากให้เมียเว้าไปแนวอื่นอย่าผิดหูหมู่คู่บ้านเมือง
อืมมันก็แม่นความไม่เทิดแล้วแล้วว่า
อืม เนาะพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เว้า
นี่แหล้วข่อยจังว่าว่าใหญ่แล้ว ถึงสิเป็นแนวใดก็อย่า
มันคนส่งกูมาแหละนี่นะมันโอ้โหเมียบักแม่นะมันยังมันเอาน่ะ
ต้องมีเหตุผลบ่แม่นสิ
มาแหละนี่นะ
อ่า
แกล้งบ้าแล้วบ่มีเหตุผลแล้วถือผู้มันบ่ได้
แต่บักแม่นแจ้งจับนี่มันได้พี่ดูว่ากะลาเอาบ่ได้นี่นะบักแม่นเตะปากมันพี่ดูว่ากะลาเอาบ่ได้ลงมา อยู่กับบักแม่นบักแม่นมาเฮ็ดกูแบบนี้เด้อ
เออบ่ต้อง
ไปได้ไหมไปได้ไหมไป
โอ้ยนี่แหละ
มาแหละผสมญาติเอาเมียหมู่น่ะ
มาจ้อยปากบ่ออกเลยบ่เจ้า
บ่จอยเคยเห็นครั้งแรกบ่
เออ อืม
เออบ่จอยเพิ่งเคยมาเห็น
บ่จอยเราอึ้งซื่อเด้
อืม
บ่จอยถึงกับอึ้งนะ
บ่จอยถึงกับอึ้งเลย
ไอ้เทิดไอ้แนวใดก็อย่าถึงที่เป็นแนวใดก็อย่าก่อนสิให้กันนี่ต้องมีเรื่องคอยว่านะ เจ้าไปเฮ็ดอีหยังผิดใจเรานะ
อะไรก็ก็ไม่ได้มักบักเอิญก็มักบักแม่นโบ
มาอยู่นำเราเฮ็ดเพียงซะ
ไปบ่อยมันไปป้าเมาเหี่ย
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเรื่องด่วน
คลิปนี้
เดือดอีกแล้วพี่น้องเนาะเดือดสุดๆครับคำว่าสวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กล่าวคำว่า สบายดี คุณทางเอยจูลี่
FC เนาะ
พี่น้องเลยเนาะ